เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ เครื่อง สี่ จี สิบห้า เครื่องเกียร์จบๆเอาไปใช้งานกันได้เลย กับราคาเพียง 36,000 บาทนะครับ คันนี้สวยๆ คุ้มๆครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เครื่องดี แอร์หนาวครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันประจำทุกวันนะครับ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วย ตอนนี้ก็ดูคันนี้ก่อนนะครับ สีสันภายนอกก็ยังเงางามนะครับ อาจมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้น โดยรวมแล้วยังสวยไม่น่าเกลียดครับ เครื่องเกียร์ดีนะ ไม่ดันควันไม่ไหล ขับทางไกลก็ได้สบายเลย เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีปีหน้าครับ ภาษีปี หกหก กับราคา สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ พิกัดดูรถอยู่นวนคร ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในก็ยังสวยครับ เบาะไม่ขาดในสภาพดี หน้าต่างไฟฟ้าสีบาน ห้องเครื่องสะอาดเดิมๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ